ทางเข้าสวนทุเรียนร่มรื่นครับ ร่มรื่นจริงๆสมชื่อเลยครับผม ทางเข้าสวนทุเรียนรื่นรมนะครับไม่ใช่ร่มรื่นนะ อันนี้เป็นห้วยตาเขียวครับผม นักท่องเที่ยว กำลังทยอยมาเที่ยวกันนะครับ อันนี้เป็นห้วยตาเขียวนะครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สวนทุเรียนแห่งนี้ก็ เพิ่งมีอายุประมาณ6 ปีครับผม บางลูกก็จะ มีบางต้นก็มีลูกแล้วนะครับ ดกพอสมควรบางต้นก็ยังไม่มีลูกนะครับ ที่นี่คือห้วยตาเขียว อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสวนทุเรียน รื่นรมย์ นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถปลูกทุเรียนได้เหมือนกันนะครับ
มาถึงแล้วครับสวนทุเรียนรื่นรมย์ครับผมดูภาพตัวอย่างครับผม ตามมาเลยนะครับเรามาเดินชมสวนกันครับ
สวนทุเรียนอำเภอบ้านกรวดครับ ห้วยตาเขียวครับผม นะฮะต้นทุเรียนอุดมสมบูรณ์มากครับต้นสวยมากครับ โอ้โหเนี่ยบ้านกรวดบ้านเราก็สามารถปลูกทุเรียนได้ครับเนี่ย ลูกนี้มีต้นแล้วครับนะฮะ <laughs> ลูกนี้มี ต้นนี้มีลูกแล้วครับ <laughs> ลูกสวยมากเลยนะครับเนี่ย นะฮะดูลักษณะของลูกและอุดมสมบูรณ์นะครับ โอ้โหสวนนี้สวยมากครับผม นะฮะ อายุของต้นทุเรียนน่าจะกำลังเริ่มออกลูกนะครับผมประมาณ5 ปีเศษๆนะครับ โอ้โหต้นนี้ดกเลยครับผมเนี่ยต้นนี้สวยมากครับลูกดกเลยทีเดียว ห้วยตาเขียวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ปลูกทุเรียนได้เช่นกันนะครับทุเรียน โอ้สวยมากครับผมเนี่ย ต้นทุเรียนสวยมากครับ อุดมสมบูรณ์มากครับลักษณะต้นนะฮะ ต้นเตี้ยด้วยครับผม นะครับ ดูพื้นที่แล้วเนี่ยเจ้าของสวนน่าจะมีลักษณะการทำเป็นร่องมาก่อนนะครับแล้วก็มี สปริงเกิลนะครับ สำหรับปล่อยน้ำ อุดมสมบูรณ์มากครับผม นะฮะ ห้วยตาเขียวครับผม อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นแหล่งปลูกทุเรียนแหล่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอ้โหสวนนี้สวยนะครับเนี่ย นะอีกไม่เกิน นะปีนี้เป็นปีที่น่าจะเป็นปีที่เริ่มออกลูกนะครับผมอีก 2-3 ปีเนี่ยขายไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับสวนนี้ นะฮะต้นนี้ดกมาก โอ้ต้นนี้ดกเลยครับผม นะ กำลังออกลูกนะครับ นะฮะเจ้าของสวนบอกว่า กำลังเก็บเกี่ยวผลได้ปี2ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะฮะบางต้นก็ เข้าสู่ปีที่2นะครับอีก3ปีนี่ รวยเลยนะครับเจ้าของ มีกล้วยหอมแซมด้วยครับโอ้โหกล้วยหอมอวบมากเลยครับ นะฮะ ถึงขั้นต้นหักเลยครับผม นักท่องเที่ยวกำลังเลือกซื้อกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้ นะฮะมีรถนักท่องเที่ยวกำลังมาเที่ยวชมนะครับ สวนทุเรียนรื่นรมย์นะครับ ห้วยตาเขียวอำเภอ บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นักท่องเที่ยวกำลังมาเลือกซื้อลูกทุเรียนนะครับเก็บสดๆจากสวนเลยครับลูกสวยมากครับ สวนทุเรียนรื่นรมย์นะครับ ห้วยตาเขียวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
เลือกซื้อทุเรียนได้พอใจแล้วเราก็ไปเที่ยวต่อกันนะครับ เส้นทางผ่านเราก็จะผ่านหมู่บ้านผึ้งร้อยรังครับ นี่คือสัญลักษณ์ผึ้งร้อยรังนะครับ แวะเที่ยวชมได้นะครับ อยู่ในเขตตำบลบึงเจริญเช่นเดียวกันครับ และที่นี่คือ
พิพิธภัณฑ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ
พิพิธภัณฑ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ
วัดป่าพระสบายครับ
ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1วัดป่าพระสบายนะครับ
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ลองเข้ามาดูนะครับเอ้า
แวะเที่ยวชมก่อนกลับบ้านได้เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ TK Channel ขอบคุณครับ